สวัสดีครับผมโค้ชชัยนะครับและผมเองนะครับที่เป็นผู้ก่อตั้งทีมนะครับ375เครดิตนะครับและแน่นอนครับว่าเราทำธุรกิจภายใต้บริษัท KCM นะครับหรือว่าโขงชีมูลเซอร์วิสกรุ๊ปจำกัดนะครับแน่นอนนะครับว่าเรามีที่ตั้งเป็นหลักแหล่งชัดเจนแน่นอนครับเพราะบริษัทเราตั้งอยู่ที่ จังหวัดยโสธรครับผมนี่นะครับชัดเจนแน่นอนนะครับและถูกต้องตามกฎหมายด้วยครับผ่านสคบเมื่อวันที่2กรกฎาคมพ.ศ. 2561 นะครับและอยู่ในลำดับที่297ครับผมนี่เข้าไป search ดูได้ครับที่ Google นะครับเดี๋ยวนี้ข้อมูลเนี่ยมันปิดกั้นไม่ได้แล้วนะครับผมและแน่นอนครับว่าวันนี้นะครับผมก็จะบอกอีกเช่นเคยนะครับว่าหลังจากที่ผมลงทุนไปแค่375 บาทนะครับตอนนี้นะครับผมรับรายได้มาแล้วนะครับ229,466 บาทเห็นไหมครับมันได้จริงๆครับจากการลงทุนแค่375 บาท ทีนี้วิธีการทำงานของเรานะครับทำง่ายๆครับ เมื่อคุณเข้ามาร่วมธุรกิจกับเรานะครับ งานที่คุณจะต้องทำก็คือแค่แชร์ลิงก์ครับ งานของคุณทำง่ายๆครับแค่มีมือถือเครื่องเดียวครับทุกอย่างจบในมือถือหมดเลยนะครับแค่แชร์ลิงก์ให้กับผู้มุ่งหวังครับในลิงก์ก็จะเป็นลิงก์ของท่านเองครับลิงก์ส่วนตัวซึ่งจะมีข้อมูลนะครับบริษัทสินค้าแผนและตัวอย่างนะครับที่สามารถจะแชร์ไปให้กับผู้มุ่งหวังของท่านโดยที่ท่านไม่จำเป็นต้องพูดเองนะครับแค่แชร์ลิงก์ครับผม เมื่อเขาตัดสินใจสมัครมานะครับก็แค่คีย์รหัสให้เขาครับแล้วส่งกลับไปให้เขาจากนั้นนะครับแชร์ลิงก์อีกครั้งหนึ่งครับเป็นลิงก์ mobile ที่จะให้เขาไปทำการซื้อสินค้าด้วยตัวเองครับผมเห็นไหมครับทุกอย่างจบในระบบครับ ทำได้ด้วยตัวเองหมดเลยนะครับเมื่อเขาซื้อสินค้าเรียบร้อยนะครับแสดงว่าเป็นนักธุรกิจของเราแล้วท่านก็เชิญอีกครั้งหนึ่งครับเข้ากลุ่มนะครับการเรียนรู้นะครับในโปรเจกต์375ของเรานะครับก็ในกลุ่มก็จะมีการสอนเอาไว้หมดแล้วนะครับทุกอย่างเรียนรู้ได้ตลอดเวลาครับบนมือถือของท่านเองนะครับไม่ต้องไปประชุมที่ไหนครับเห็นไหมครับ ทุกอย่างจบในมือถือเครื่องเดียวนะครับ และนี่ก็คือวิธีการทำงานง่ายๆครับ ของระบบของเรานะครับ ท่านต้องสต็อกสินค้าครับไม่ต้องครับหน้าที่เราครับแล้วท่านจะต้องแพ็คสินค้าเองไหมไม่ต้องครับหน้าที่เราครับแล้วท่านจะต้องตุนสินค้าเยอะๆว่าไม่ต้องครับหน้าที่เราครับเรานะครับจัดการไว้หมดแล้วนะครับทุกอย่างท่านแค่ลงมีเงินลงทุนแค่375 บาทครับกับมือถือ1เครื่องแล้วก็ทำธุรกิจได้เลยไม่ต้องออกไปไหนครับทำอยู่แต่ที่บ้านนะครับ แค่นี้เองนะครับ ทีนี้นะครับแล้วเราจะมีรายได้ได้ไงจาก375 บาทไปสู่เงินแสนท่านต้องเรียนรู้อีกนิดหนึ่งครับก่อนอื่นนะครับ ท่านต้องรู้แผนนะครับแผนการตลาดของเราง่ายๆครับเริ่มต้นที่ตัวเราถูกไหมครับ เริ่มต้นที่ตัวเราครับลงทุน375 บาท เมื่อเราลงทุนแล้วนะครับก็ทำตามสเต็ปการทำงานของเรานะครับเมื่อเราได้คนมาเมื่อเขาสมัครนะครับ ได้นาย A มานะครับลงทุน375 บาท เอามาวางฝั่งข้างซ้ายนะครับเราแนะนำ เราจะได้ค่าแนะนำแล้วนะครับ100 บาท และเมื่อได้นาย A นาย B ครับ มา ลงทุน 375 เราเป็นผู้แนะนำ เราจะได้เพิ่มอีก100ครับค่าแนะนำ2 คนนะครับจริงๆแล้ว เราหาคน2คนนี้แล้ว2คนนี้ทำเหมือนเรานะครับจบงานครับ ถ้า2คนนี้นะครับไปหาต่อเหมือนกันครับแค่หาทุกคนทำหน้าที่เหมือนกันคือหา2คน เริ่มจากตัวเรานะครับได้2คน2คนนี้ก็ทำหน้าที่เหมือนเราเหมือนกันครับหา2คนนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะเกิดค่าจับคู่ด้วยนะครับ1คู่เราจะได้25 บาทครับ เห็นไหมครับ ได้2คนได้225 บาทแล้วครับ ง่ายมากเลย เช่นกันครับเขาก็หา2คน เราก็ดูแลองค์กรแค่2ฝั่งนะครับ ชั้นนี้ชั้นที่1นะครับเกิด2รหัสชั้นนี้ชั้นที่2เกิด4รหัส เมื่อเกิดชั้นนี้นะครับเราจะมีรายได้เกิดขึ้น50 บาทเห็นไหมครับ ค่าจับคู่ แน่นอนครับทุกคนทำเหมือนกันครับทำหน้าที่เหมือนกันคือหาคน2คนครับ ชั้นนี้ชั้นที่3นะครับจะเกิดขึ้น8รหัสชั้นนี้เราจะมีรายได้ค่าจับคู่นะครับ100 บาท3ชั้นละเกิดขึ้น ทุกคนทำหน้าที่เหมือนกันครับหา2คนนะครับ แล้วทำแบบเดียวกันครับ ตั้งแต่ต้นคลิป เหมือนกันทุกคนเลยนะครับวิธีการของเรานะครับแค่ส่งลิงก์แชร์ลิงก์ ผมมีระบบไว้ให้กับทุกคนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ชั้นต่อไปมันก็จะเกิดขึ้น ทุกคนหา2คนเห็นไหมครับ ชั้นนี้จะเกิดขึ้น200ครับชั้นที่4 16รหัส มันจะเกิดกฎทวีคูณขึ้นแล้ว ชั้นต่อไปครับชั้นที่5จะเกิดขึ้น32รหัส ชั้นนี้จะมีรายได้400ครับ เห็นไหมครับ ชั้นต่อไปชั้นที่6ครับ ชั้นนี้จะมีรายได้เกิดขึ้น800 บาท เฉพาะค่าจับคู่อย่างเดียว เห็นไหมครับ บริษัท KCM นะครับจ่ายทุกๆ5วันสมมุติว่าในชั้นที่1 5วัน ชั้นที่2 5วันชั้นที่3 5วันใน1เดือนมี6รอบครับแสดงว่า6รอบนี้ครบ1เดือนลองรวมรายได้ดูครับ รายได้จะเกิดขึ้น 1,775 บาท จากการลงทุนแค่375 บาท1เดือนทีนี้มาดูเดือนที่2ครับโคตร Amazing เลยครับ รอบที่7นะครับ เกิดขึ้น128รหัส รายได้ก็คือ 1,600 บาท รอบต่อไปครับ256รหัสละ 3,200 บาท รอบที่9ครับ512รหัสเกิดรายได้ขึ้น 6,400 บาท รอบ5วันเกิด 6,000 กว่าแล้วครับจากการลงทุนแค่375 บาท รอบต่อไปครับรอบที่10หมื่นกว่าบาทแล้วนะครับ รอบต่อไปครับ20,000 กว่าบาทแล้วครับ ในรอบ5วันจากการลงทุนแค่375 บาท รอบต่อไปครับ รอบนี้ 50,000 กว่าบาทครับ ครบ6รอบในเดือนที่2ครับ รวมรายได้ทั้งหมดนะครับจะเกิดขึ้นก็คือ 100,000 กับ800 บาทครับจากการลงทุนแค่375 บาทครับ มันกลายเป็นเงินแสนแล้วครับในเดือนที่2นี่ครับจากการลงทุนแค่375 บาทสามารถสร้างเงินแสนได้จริงๆ แล้วสเต็ปการทำงานของเราเห็นไหมครับง่ายมากๆเลยครับแค่แชร์ลิงก์ ใช้โทรศัพท์มือถือแค่เครื่องเดียวนะครับจบในมือถือเครื่องเดียว ง่ายมากๆเลยครับการสร้างเงินแสนกับการทำธุรกิจกับบริษัท KCM ระบบของทีมของเราเห็นไหมครับทำไว้ให้หมดแล้วครับ ทำงานง่ายๆนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับสามารถติดต่อคนที่ส่งคลิปนี้ให้ท่านดูนะครับแล้วท่านจะมีรายได้เกิดขึ้นแบบง่ายๆจากการลงทุนแค่375 บาทหมดเรื่องของความเสี่ยงครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมานะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ